อาหลงส่งอะไรมาแต่เช้านะพ่อพระเอกของฉัน
ตื่นยังครับ สายแล้วนะ
ดาริน เธอนอนมองหน้าจอโทรศัพท์ ยิ้มหวาน เช้าวันใหม่ ดารินตื่นขึ้น พร้อมรอยยิ้มบนใบหน้า ข้อความจากอาหลงส่งมา เมื่อคืนยังค้างอยู่ในหัวใจ เธอมองมือถือซ้ำแล้วซ้ำเล่า เหมือนกลัวมันจะหายไป หัวใจพองโตจนแทบล้นออกมาจากอกเลย ความฝันที่เคยคิดว่าไกลกำลังคืบคลานเข้ามาใกล้แล้ว ดารินลังเลอยู่นานก่อนจะพิมพ์ตอบกลับ ถ้อยคำธรรมดาแต่เต็มไปด้วยความจริงใจ ปลายนิ้วสั่นเล็กน้อยขณะกดส่ง ไม่กี่วินาทีต่อมา ข้อความตอบกลับก็เด้งขึ้น หัวใจดารินเต้นแรงเหมือนกลองศึก ตัดมาอีกด้าน อาหลงนั่งอยู่ในห้องพักภายในโรงแรม สายตาเขานิ่ง มองหน้าจอมือถือ รอยยิ้มบางๆ ปรากฏขึ้นอย่างไม่รู้ตัว
คงจะยิ้มน่าดูแล้วสินะยายตัวแสบอะ
อาหลงใบหน้านิ่งยิ้มมุมปาก เขาไม่คุ้นเคยกับความรู้สึกแบบนี้ ความอบอุ่นจากผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งกำลังซึมลึกเข้าไปในใจของเขาเอง หลายอาทิตย์ผ่านไป ทั้งสองเริ่มคุยกันมากขึ้น เรื่องเล็กๆในชีวิตประจำวันถูกเล่าสู่กันฟังอย่างสบายใจ ดารินเล่าเรื่องซีรีส์จีนที่เธอรัก อาหลงฟังอย่างตั้งใจ แม้บางเรื่องจะไม่คุ้นเคยก็ตาม แต่เขากลับชอบเวลาที่เธอพูดด้วยแววตาเป็นประกาย รอยยิ้มเธอเวลาพูดช่างน่ารัก อาหลงแซวเธอว่า
เหมือนหลุดมาจากโลกแห่งจินตนาการเลยนะครับ
ดารินหัวเราะ เขินจนต้องรีบเปลี่ยนเรื่องคุย บทสนทนาเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยเสียงหัวใจ ทั้งคู่เริ่มรอคอยข้อความของกันและกัน โดยไม่ต้องเอ่ยคำว่าคิดถึงออกมา อาหลงชวนดารินออกไปเจอกันอีกครั้ง เป็นเพียงร้านกาแฟเล็กๆที่เงียบสงบ ดารินอ่านชวนซ้ำหลายรอบ หัวใจเต้นแรงราวกับจะหลุดออกมา เธอตอบตกลงด้วยมือที่สั่นเล็กน้อย วันที่นัดมาถึง ดารินยืนรอด้วยความประหม่า เธอแต่งตัวเรียบง่ายแต่ตั้งใจที่สุด อาหลงเดินเข้ามาในชุดลำลอง ไม่ใช่พระเอกในจอแต่หล่ออบอุ่นยิ่งกว่า สายตาทั้งคู่สบกันพร้อมรอยยิ้มที่ไม่ต้องเสแสร้ง บรรยากาศในร้านกาแฟอบอุ่นและเป็นกันเอง ทั้งคู่พูดคุยราวกับรู้จักกันมานาน อาหลงเล่าเรื่องชีวิตเบื้องหลังวงการ นักแสดงให้ดารินฟังว่า
ในโลกของนักแสดงไม่ได้สวยงามแบบที่หลายคนคิดนะ มันมีทั้งความโดดเดี่ยวความกดดันและความคาดหวังที่ต้องแบกรับ
ดารินฟังอย่างตั้งใจด้วยสายตาอ่อนโยนและยิ้มตาม ดารินได้เล่าความฝันเล็กๆของตัวเองให้อาหลงฟังด้วย เธอเล่าชีวิตธรรมดาธรรมดาของเธอ แต่เต็มไปด้วยความหวัง อาหลงมองเธออย่างชื่นชม เขารู้สึกได้ถึงความจริงใจที่หาได้ยาก หัวใจของอาหลงค่อยๆเปิดรับดารินทีละน้อย ฝนเริ่มตกลงมาอย่างไม่ทันตั้งตัว อาหลงถอดเสื้อคลุมมาบังให้ดาริน ระยะห่างระหว่างทั้งคู่ใกล้กันจนได้ยินเสียงหัวใจ ดารินหน้าแดงไม่กล้าสบตา ช่วงเวลาสั้นๆ แต่หวานจนยากจะลืมมันได้ ทั้งสองหลบฝนอยู่ใต้ชายคาป้ายรถเมล์เสียงฝนกลบความเงียบงัน อาหลงมองดารินเหมือนอยากพูดอะไรบางอย่าง มือของทั้งสองจับกันแน่น บรรยากาศอบอุ่นไปด้วยความรู้สึกที่ไม่ต้องเอ่ยคำใดออกมา แค่มองตาก็สามารถรับรู้ถึงกันได้
ขอบคุณนะครับ ผมมีความสุขมาก
อะไรคะแปลกจังวันนี้
อาหลงเขายิ้มและเอ่ยขอบคุณดารินที่ทำให้เขารู้สึกสบายใจ เป็นความรู้สึกที่เขาไม่เคยมีมาก่อน ดารินยิ้มทั้งที่หัวใจเต้นแรง เธอไม่คิดว่าตัวเองจะมีความหมายกับชายหนุ่มที่ผู้คนมากมายอยากเข้าหาขนาดนี้ ความรักค่อยๆ งอกงามอย่างเงียบงัน เหมือนทั้งสองคือโลกทั้งใบของกันและกัน ข่าวลือในโลกออนไลน์เริ่มแพร่กระจาย ภาพถ่ายอาหลงกับผู้หญิงปริศนาในร้านกาแฟ ขึ้นฟีดทวิตเตอร์ เฟซบุ๊ก ติ๊กต็อก ดารินเห็นข่าวนั้นใจหิววูบลง เธอรู้ดีว่าโลกของเขาไม่ธรรมดา ความกลัวเริ่มก่อตัวขึ้นในใจเธอ อาหลงถูกผู้จัดเตือนเรื่องภาพลักษณ์ เขานิ่งเสงี่ยบ รับฟังโดยไม่โต้แย้ง แต่หัวใจกลับหนักอึ้ง ภาพรอยยิ้มของดารินผุดขึ้นในความคิด เขาไม่อยากเสียเธอไป ดารินเมื่อรู้ข่าว การตักเตือนจากต้นสังกัดอาหลง เขาพยายามเว้นระยะห่าง ตอบข้อความที่อาหลงส่งมาช้าลง พูดน้อยลง อาหลงสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนไป หัวใจเขากระสับกระส่ายอย่างบอกไม่ถูก พรหมลิขิตกำลังทดสอบหัวใจของทั้งสอง อาหลงตัดสินใจโทรหาดาริน เสียงทุ้มเอ่ยถามตรงไปตรงมา
คุณมีอะไรไม่สบายใจไหม บอกผมได้นะ
ปลายสายดารินเงียบนิ่ง น้ำตาคลอ ความรู้สึกที่เก็บไว้กำลังเอ่อล้นในใจ ความจริงกำลังจะเปิดเผย ดารินถามเขาด้วยเสียงสั่นว่า
เราควรหยุดแค่นี้ไหมคะ เพื่ออนาคตของคุณเอง
อาหลงเงียบไปครู่หนึ่งก่อนตอบด้วยน้ำเสียงหนักแน่น
ถ้าพรหมลิขิตพาเรามาเจอกัน ผมไม่อยากปล่อยมือคุณไปคุณรอผมนะ
หัวใจทั้งสองดวงกำลังยืนอยู่บนเส้นบางของโชคชะตา บทพิสูจน์พรหมลิขิตกำลังจะเริ่มและจบลงยังไง รอชม อี พี สาม น้ำตาซึมและยิ้มทั้งหัวใจกันนะคะทุกคน